อย่างสิงคโปร์นั้น นะครับกลายเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจของกลุ่มอาเซียน มาเลเซียเนี่ยครับตามหลัง ประเทศไทยเนี่ยนะครับซึ่งความจริงแล้วเขาจะไปยืนอยู่แถวหน้าเวลานี้ยังไม่รู้ว่าต้องยืนลำดับที่เท่าไหร่ ขณะที่ประเทศเวียดนามนั้นพูดได้ว่าเร่งสปีดเท้ากันอย่างเต็มที่แต่ละประเทศข้างๆนี้นะครับพูดได้ว่าเขาไปอย่างรวดเร็วตามลำดับ ที่ผมต้องพูดเน้นย้ำอันนี้ก็เพราะว่าอย่าคิดว่าเราจะชนะ อย่าคิดว่าเราจะต้องเป็นคนเก่งมากกว่าเพื่อน อย่าคิดว่าประเทศนู้นก็จะล้าหลังกว่าเรา เหมือนผมเคยบอกนะครับเวลาลงไปพูดที่ภาคใต้ ก็มักจะบอกอธิบายว่าบางทีคนเคยดูหนังโบราณเนี่ยนะครับว่าภาคอีสานมีความยากลำบากอย่างนู้นอย่างนี้ ผมบอกว่าปัจจุบันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นแล้ว มันกลายเป็นคนละเรื่องแล้วถนนหนทางเนี่ยนะครับดีกว่าภาคใต้เยอะ คือต้องให้รู้ว่าในโลกแห่งความเป็นจริงนั้นเป็นอย่างไร เพื่อให้เขาได้รู้ว่าไอ้ที่เราเห็นนั้นมันไม่ใช่ความเจริญสูงสุดนะมันไม่ใช่เรื่องความก้าวหน้ามากกว่าเขาแต่เพียงแต่ว่าเราต้องมองคนอื่นเขาด้วย และเราจะรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนกันอย่างไร แต่ถ้าเราถูกสร้างจินตนาการครอบว่าคนอื่นเขาล้าหลังกว่าเราทั้งที่จริงเราล้าหลังกว่าเขาเนี่ยเห็นไหมครับเราก็ไม่สามารถที่จะยกระดับพัฒนากันไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการรับรู้ข่าวสารอย่างเท่าเทียมกัน โลกสื่อสารไร้พรมแดนนั้นโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมเป็นการย่นระยะ เมื่อวานนี้ผมก็อธิบายอย่างชัดเจนว่า ในท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้เนี่ย การที่ ให้มีการเปิดโทรทัศน์ ที่มีแนวความคิดทางการเมืองที่แตกต่างกัน และก็ได้เปิดโดยภายใต้การวางกติกากันนั้น อย่างน้อยก็เป็นช่องระบายนะครับเพราะว่าถ้าปิดเอาไว้สนิทเนี่ยนะครับ เมื่อมันระเบิดออกมาจะเกิดความเสียหาย แต่ว่าให้ประชาชนที่มีความเชื่อกันแต่ละอย่างนั้น เขาได้มีความสุขนะครับมีช่องทางที่จะได้ระบายกันออกและก็จะได้มีการร่วมกันคิดร่วมกันอ่านนะครับไม่เป็นลักษณะของการปิดจนกระทั่งไม่มีการระบายท้ายที่สุดเมื่อปรากฏการณ์เนี่ยนะครับทนกันไม่ได้แล้วก็ต้องระเบิดการออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่ตัดสินใจเปิดโทรทัศน์นั้นก็ถือว่าเหมาะกันแล้วแล้วก็บรรยากาศก็อยู่ท่ามกลางความเหมาะสมนะครับเสียงดังบ้างไม่ดังบ้าง นะครับเขาท่ามกลางบรรยากาศ ผมเองก็ได้ติดตามเนี่ยนะครับนี่ก็ต้องปรับทุกข์กันจริงๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ถ้าเป็นรายการในช่วงเช้าอย่างนี้ เสียงไม่เป็นไร แต่พอไปออกตอน 6:40 ถึง 2 ทุ่มเนี่ยนะ คลึกคลักคลึกคลักคลืดคลาดนะครับทุกวัน แล้วก็เป็นรายการเดียวด้วย ก็ตรวจสอบกันตั้งแต่สถานีจนกระทั่งนี้นะครับเชื่อมต่อสัญญาณว่ามันเป็นอะไรมันเป็นอะไร แล้วคนก็โทรมาปรับทุกข์ว่ามันเป็นอะไรเสียงเป็นอะไร นะครับแต่เอาเถอะครับว่าอย่างน้อยที่สุดก็ยังฟังรู้เรื่อง อย่างน้อยที่สุดก็เกิดกับรายการนี้รายการเดียว นะครับตอนเช้าไม่เป็นไร นะครับแต่ว่าพอไม่ใช่พอพูดเสร็จแล้วจะเป็นอะไรขึ้นมานะ บางทีก็รู้ทางกันเลยว่าถ้าเบรกแรกพูดตึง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 เอาเล่นงานเบรกแรกก่อนเบรก2 3เบานะครับบางทีก็ต้องสลับเหมือนกัน นะครับบางทีเบรก2มาหนักบ้างเบาบ้างแต่ว่าทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับเราก็ยังอยู่ในกรอบของเนื้อหา แต่ว่าปรากฏการณ์นี้ก็เกิดขึ้นกันมาช่วงหลายวันที่ผ่านมามันเหมือนเสียงคนกำลังก่อสร้างตึงตังเปี้ยงปังป้งปัง ทั้งที่มันไม่มีอะไรนั่งจัดอยู่ในสตูดิโอเนี่ยนะฮะแล้วตอนเช้ารายการก็ไม่เป็นไรแต่พอตอน 6:40 ถึง 2 ทุ่มมีอาการทุกวัน ไม่รู้เป็นอะไรจริงๆครับ แต่ก็พยายามพูดง่ายๆว่าก็พยายามขำขันว่าโชคดีว่าทำรายการเดียว นะครับถ้าเลิกไม่ได้ก็ทำรายการเดียวนะฮะ อย่าไปทำรายการอื่น คือที่พูดไม่ได้หมายความว่าผมมาเรียกร้องให้เสมอภาคทำรายการอื่นด้วยไม่ใช่ คือว่าไม่ทำจะดีไหมนะครับเพราะว่าประชาชนเขาก็จะได้ฟังกันอย่างแบบสบายๆเหมือนตอนเช้านั่งฟังกัน นะครับแล้วก็รู้ว่าเวลาไหนจะทำยังไงแล้วก็พอตกเย็นเท่านั้นละตึงตังตึงตัง เหมือนนั่งจัดรายการอยู่ในสถานที่ที่มีการก่อสร้างยังไงอย่างนั้น ทุกวัน นะครับ ทีนี้พอเร่งเสียงเนี่ยนะครับมันก็พูดตึงตังตึงตังตึงตังกันไปเนี่ยนะแต่ก็ยังพอรู้เรื่องกันอยู่ นะครับแต่ว่าเอากันว่าอย่าได้ทำกันเลยครับ และก็ไม่ควรจะทำกับช่องไหนด้วย นะครับให้พี่น้องประชาชนเขาได้ฟังกันอย่างปกติกันแบบสบายๆนะครับแล้วก็ภายใต้นะครับการเฝ้าจับตาดูของกสทช.เราก็พูดชัดเจนว่าสามารถเตือนกันได้ทั้งหมดทุกช่องที่ไปประชุมก็มีความคิดเห็นที่สอดคล้องต้องกันยังไม่มีปัญหาอะไรเลย นะครับเพราะฉะนั้นสรุปท้ายในวันนี้ก็คือว่า วันพรุ่งนี้ผมณัฐวุฒิอาจารย์ธิดาและคณะเนี่ยนะครับ ก็จะเดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขอเรียนนะครับว่าไม่ได้มีปัญหาในลักษณะของไปแบบเผชิญหน้านะครับหรือจะไปประทะทางความคิดระหว่างกัน แต่เราไปเนี่ยนะครับอย่างวิญญูชนนะครับไปทำความเข้าใจระหว่างกัน ไปแสดงเจตนารมณ์กันระหว่างกัน ในฐานะนะครับเป็นคนที่อยู่ในกระบวนการและก็อยู่ในเหตุการณ์ที่เป็นประเด็นอยู่ในขณะนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในวันพรุ่งนี้ บรรยากาศที่เราก็มีความคาดวาดหวังกันนั้นเราจะได้อธิบายข้อเท็จจริง หน้าที่การปฏิบัติตามกฎหมาย อะไรเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรเป็นเรื่องของ DSI และกระบวนถัดต่อไปนั้น ต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ จะได้นำความประกาศที่ 63 ร่วมสร้างความเข้าใจระหว่างกันว่า แก่นแท้รากเหง้าของปัญหานั้น อยู่ในนี้ทั้งหมด และถ้าได้รับการปฏิบัติอย่างแท้จริงนั้นปัญหาก็ไม่เกิด เพราะว่าโดยส่วนตัวนั้น เราไม่ได้มีปัญหาใดๆกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ แม้กระทั่งว่าคุณถาวรพูดมาว่าตำรวจปัจจุบัน ก็เป็นตำรวจชุดเดียวกับสมัยพันตำรวจโททักษิณก็ข้าราชการตำรวจนะครับ ข้าราชการตำรวจเขารับราชการแต่ยังไม่เกษียณอายุเนี่ยก็อยู่กับทุกรัฐบาลทั้งนั้นนะ แต่เอาเถอะครับว่า พวกเรานั้นไม่ได้มองตำรวจ อย่างศัตรู และก็ไม่ต้องการให้เกิดความคิดกันว่า พอเปลี่ยนพูดง่ายๆว่าจะต้องมีความอคติกันระหว่างกัน หรือความยุติธรรมเปลี่ยนไปตามกาลเวลาว่าใครมาเป็นรัฐบาล ใครมีอำนาจที่ผมเรียนมาทุกครั้งว่าอย่าให้เป็นเช่นนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราต้องการให้ความยุติธรรม ไม่ว่าวันใดมันก็เป็นความยุติธรรมอย่างเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพรุ่งนี้จะบรรยากาศกันอย่างไรนั้น นะครับผมเข้าใจว่าพี่น้องคงจะได้ดูจากโทรทัศน์ นะครับซึ่งผมเชื่อว่า วันพรุ่งนี้ก็คงจะได้มีข้อเท็จจริงบังเกิดขึ้นมามากมายนะครับ แล้วก็รายการมองไกลนั้นก็จะมาทำหน้าที่กันทุกวัน นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ตกงาน <laughs> มีเวลาว่างที่ได้สนทนากับท่านทั้งหลายนะครับพูดเล่นนะครับว่าความจริงก็คือการได้ทำหน้าที่คือ ในการสื่อสารกับประชาชนนั้นมีความสุขมากกว่างานใดๆอยู่แล้วนะครับที่เหลือเนี่ยนะครับมันหัวโขน ที่ไม่ได้มีผลต่อความรู้สึกใดๆของผมทั้งสิ้น นะครับแต่ว่าความรู้สึกที่ดีที่สุดคือความสุขที่เราได้พบกันและได้สื่อสารกันนะครับแม้เวลานี้พบกันไม่ได้นะครับแต่เราก็สื่อสารผ่านนี้เห็นหน้าเห็นหัวใจซึ่งกันและกันแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วนะครับพรุ่งนี้นะครับมาพบกันถึงสถานการณ์ข้างหน้ากันต่อนะครับรวมกระทั่งรายละเอียดต่างๆนะครับที่เราไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ